สวัสดีค่ะ นี่คือรายการพ่อลูก
กะหนู
กะนิ้ง
เย้
นิ้งค่ะ สุภาสิริวุฒิวิชัยค่ะ
คุณพ่อหนูครับธนาสุทธิ์วุฒิวิชัยครับ
ค่ะ วันนี้พอดแคสต์ของเราที่กลับมาอัดใหม่ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 18 แล้วค่ะ
แหมรู้สึก active นะต่อเนื่องนะ
ค่ะ ใช่ค่ะกำลังมี feel ไงตอนนี้
ไม่แบบ สี่ปีผ่านไปค่อยตอนนึงอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ แต่ก็นานอยู่นะคะ หมายถึงว่าจากตอนนู้นแล้วก็ตอนที่เรากลับมาใหม่เนี่ย
ใช่
ค่ะ
โอเควันนี้เราจะคุยกันเรื่องนี้ดีกว่า ดนตรีเพลง
ค่ะ
ยุคคุณพ่อกับยุคลูกสาว
ค่ะ
เข้าเรื่องเลยไหม
ได้ค่ะมา
ยุคคุณพ่อก่อน
ได้เลยค่ะ
ตอนที่คุณพ่อเด็กมากๆเลย คุณปู่ ตอนนั้นเปิดเพลง เด็กๆคุณพ่อฟังนะฟังก็ไม่รู้ภาษาอังกฤษหรอก
ค่ะ
แต่อะไรก็กล่อง ก็กล่อง
คือ <laughs> คืออะไรอ่ะ
พอโตขึ้นมาหน่อยอ๋อเขาร้องว่า Where's your mama gone Where's your mama gone Where's your mama gone เดี๋ยวจะใส่ประวัติเพลงนี้นะครับว่าศิลปินแล้วก็ชื่อเพลงชื่ออะไรถ้าคุณพ่อจะไม่ผิดคือชื่อเพลง Where is your mama gone
ค่ะ
วงจำไม่ได้เดี๋ยวจะใส่ไว้ในโชว์โน้ตอีกทีหนึ่งนะครับฮะ
ค่ะ
อันนี้คือเด็กมากๆ
ค่ะ ก็คือเป็นเพลงแจ๊สเงี้ยเหรอคะ
ไม่แจ๊สถือว่าเป็นเพลงป๊อป
เป็นเพลงป๊อปในยุคนั้น
ติดชาร์ตไม่แน่ใจว่าจะอะไรนะ
อ๋อ ทำนองมันเหมือนมีความแบบ แจ๊สนิดๆเลยอะจากที่คุณพ่อร้อง
เพราะว่ามัน ต้องถือว่าเป็นยุค ปลาย60น่ะ
ค่ะ
ไม่ก็ต้นยุคต้น70
อืม
นะนั่นคือที่จำได้นะตอนเด็กมากๆแล้วก็จะมีเพลงที่สองที่
ค่ะ อ่าฮะ
เด็กมากๆและได้ยินบ่อยมากคือ I like to teach the world to sing the perfect company รู้สึกเพลงนี้จะมาเป็น
ไม่รู้เลย
โฆษณาเครื่องดื่มน้ำดำยี่ห้อหนึ่ง
ค่ะ
ดังมากรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดจะเปิดทีวีเนี่ย เขาจะใช้เพลงนี้อยู่ในโฆษณาของเขาเครื่องดื่มน้ำดำนะครับ
ค่ะ
อันนั้นคือเด็กมากๆอ่ะเอาเราช่วงเด็กมากๆก่อนของลูกสาวและที่เด็กมากๆแบบ
ค่ะ เด็กมากๆนิ้งฟังไปเรื่อยจริงๆนะคะจำไม่ได้เลยว่าเพลงที่ฟังตอน เด็กมากๆอะคือเพลงอะไรเพลงแรกอะแบบ
จำได้ไหมตอนที่ลูกสาวเริ่มหัดใช้ คอมพิวเตอร์เริ่มหัดใช้ตอนนั้นยังเป็น PC อยู่
อ๋อค่ะอ๋อถ้าเป็นช่วงนั้นน่าจะเป็นประถมประมาณป .5 ป .4 หรือป .5 น่าจะป .5 มากกว่าค่ะใช่ตอนนั้นก็จะเป็นวงไทย
อืม
ก็เป็นแบบว่าป๊อปร็อกทั่วไป
ถือว่าเป็นยุค 90ไหมตอนนั้นใช่ไหม
นิ้งไม่รู้ว่ายุค90หรือเปล่าค่ะเพราะว่า ของนิ้งก็เกิดปี95ไงคะ มันก็ไม่ใช่90ขนาดนั้นแล้วคือ90น่าจะเป็นคนที่ได้ใช้ชีวิตในช่วงปี90น่ะ
เริ่มเป็นวัยรุ่นตอน 90
ใช่ใช่ค่ะแต่คือตอนนั้นคือนิ้งเพิ่งเกิด
อืม อืม
อย่างเงี้ยค่ะนิ้งก็ไม่แน่ใจว่าจะแบบควรจะนับตัวเองอยู่ในช่วงไหนแต่ว่าอันนี้คือเราพูดชื่อวงได้ไหมคะ
ได้ถ้าแต่ว่าสินค้า
โอเคค่ะ สินค้าห้าม
เลี่ยงไปเพราะว่ายังไม่ได้สปอนเซอร์ ถ้าอยากให้เราได้กล่าวชื่อในรายการก็
<laughs>
เรารับสปอนเซอร์ไม่อั้นเนาะ
ค่ะ
โอเค
<laughs> ก็คืออ่ะถ้าเป็นวงดนตรีที่นิ้งจำได้แล้วก็ชอบมาจนถึงทุกวันนี้ก็จะมี Tattoo Color อะค่ะ
Tattoo Color
ค่ะอันนั้นอาจ
โอ้นี่นานนี่ก็ไม่นานนะ
ใช่ อาจจะเอ๊ะแต่อันนั้นอาจจะไม่ใช่ประถมอันนั้นอาจจะเป็นมัธยมแล้วเพราะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่แต่ว่าก็คือเป็นวงแรกๆที่แบบเริ่มฟังแล้วก็รู้สึกว่าชอบ ค่ะจะมี Tattoo Color
นี่น่าจะโตขึ้นหน่อยละถ้าเล็กมากๆล่ะจำได้ไหมที่
ใช่ เล็กมากๆ อ่าไม่ได้จำได้ด้วยตัวเองแต่จำได้ด้วยจากการดูวิดีโอที่ที่บ้านอัดไว้อะค่ะคือเพลงแมลงของทาทายัง
อ่า แมลง
ค่ะ
แล้วเพลงนี้ล่ะพอรู้สึกตอนเด็กๆลูกสาวชอบเต้นด้วยถ้าคุณพ่อเปิดเพลงเนี้ยโอเคนะคะน่ะ
<laughs> ใช่อันนั้นก็ชอบค่ะ
<laughs>
เพลงของ2002ราตรีอะไรพวกอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนั้นน่ะนิ้งก็ชอบหมดเลยค่ะ
ตอนนั้นยังอยู่ถือว่าอนุบาลหรือประถมเนี่ยคุณพ่อจำไม่ได้ละมันปีไหนก็ไม่รู้นะ
นิ้งก็จำไม่ได้ คือแต่คือมันไม่ใช่เป็นเพลงที่นิ้งฟังตั้งแต่เด็กแล้ว จำได้ขนาดนั้นใช่ค่ะ
ติด อ่า
จะมาติดตอนช่วงที่เริ่มโตแล้ว อยู่ประมาณมัธยมเงี้ยค่ะแล้วก็พอกลับไปฟังแล้วก็รู้สึกเอ้ยเพลงนี้เหมือนเคยฟังมาบ่อยมากๆเลยตอนเด็ก แต่ก็จำช่วงเวลาไม่ได้ว่าคือตอนไหน
เออไม่เหมือนอย่างที่คุณพ่อที่แบบว่า โดนฝังเหมือนฝังชิป
ใช
ที่ตั้งแต่เด็กคุณปู่เปิดให้ฟังแล้วก็จำไว้ได้จนถึงทุกวันนี้
่ ค่ะ
ไม่ได้มีเพลงเหล่านั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คราวนี้ก็ เล่าต่อพอของคุณพ่อ
โตขึ้นมาหน่อยใช่ไหม
โตขึ้นมา ตอนนั้นก็ถือว่าอยู่มัธยม ตอนนั้นยุคคุณพ่อคือยุคมศ
มศ
มศ
เหมือนมัธยมสมัยนี้
ใช่ตอนนั้นยังมีป .7 อยู่
ค่ะ
วงดนตรีไทย
ค่ะ
เริ่ม เริ่มเป็นที่นิยมแล้วเริ่มมีชื่อเสียงแล้ว คือตอนคุณพ่อเด็กๆย้อนกลับไปอีกทีหนึ่งเด็กมากๆนั่นคือ Silver Sand
เหมือนจะเคยได้ยินเลยแต่ก็
วงไทยนะวง Silver Sand แล้วก็ The Impossible
<laughs> อ่ะ The Impossible รู้จักค่ะ
ยุคนั้นนะที่ และ Silver Sand ถ้าคุณพ่อจำไม่ผิด ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับท่านผู้ฟัง จะวง Silver Sand จะมีเพลงเปิดวงเตอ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 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
<laughs>
แล้วก็ The Impossible แต่ที่คุณพ่อเป็นวัยรุ่นจริงๆก็ต้องวงนี้เลย
อะไรคะ
ตึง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 วงชาตรี
ค่ะอ๋อ
ชาตรี อัลบั้มแรกก็จากไปลอนดอน
อันนี้คือชื่ออัลบั้มเหรอคะ หรือว่า
น่า ชื่อเพลงจากไปลอนดอนไม่แน่ใจว่าชื่ออัลบั้มนี้ด้วยหรือเปล่า
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ที่จะดังเปรี้ยงปร้างสร้างชื่อเสียงให้กับวงชาตรีก็คืออัลบั้ม ถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าผู้ฟังแฟนฉัน
ค่ะ
โอ้แฟนฉันนี่ยุคคุณพ่อนี่แบบ ถ้าจะนักดนตรีตั้งวงไปห้องซ้อมนี่ต้องแกะเพลงเกือบทุกเพลงของชาตรี
ค่ะ
นะ
อ๋อก็ถือว่าดังมากๆแหละในยุคสมัยนั้น
ยุคนู้นก็ต้องมีBee Gees I started a joke I
ค่ะ RPG ค่ะ <laughs> อันนี้เคยได้ยินอยู่บ้าง
Bee Gees นะครับ
ค่ะ
โอเคนี่คือยุคมัธยม ต้น มัธยมต้นของคุณพ่อ
อืม
คราวนี้มัธยมต้น ของลูกสาวล่ะ
มัธยมต้นของนิ้งอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็จะมีแทททูใช่ไหมคะที่เป็นวงไทยแต่ว่าของนั้นช่วงนิ้งจะเป็น กามิกาเซ่
กามิกาเซ่ วุ้ยลืมไปแล้วอ่ะค่ายไหนเนาะ
กามิกาเซ่อยู่ในเครือของ RS ค่ะ
อ่า
ก็จะตอนนั้นจะที่จะมีโฟร์มดเฟฟางแก้วเคโอติก
และมีวงอะไรรู้สึกถ้าจำไม่ผิดของ RS ที่จะมี สามคนที่มีคนหนึ่งที่จะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ มีผิวคล้ำอ่ะที่จะเป็นลูกครึ่งมั้งหรือว่าแกไม่ใช่เป็นลูกครึ่ง เราห้ามพูด N word นี่ใช่ไหม
สาม คน ใช่ค่ะใช่แต่ว่า อ่า
กาซูฮะ
บาซูเหรอคะ
บาซูใช่ไหม
อุ้ยแต่นั้นเก่ามากๆเลยค่ะอันนั้นนิ้งอนุบาลได้มั้งคะ
บาซูใช่ไหมเพลงอะไรแค่ที่ดังๆอ๋อ
ใช่ค่ะโถเอ้ยก็บอกให้แม่มาขอ <laughs> ใช่ไหม ใช่อันนั้นนิ้งอยู่อนุบาลเลยค่ะเป็นเทป
เทปคัสเซ็ต
ใช่ค่ะ
ลูกสาวไม่ทัน8 track ใช่ไหม
แปดแทร็กคืออะไรเหรอคะ
ก็คือคัสเซ็ตขนาดใหญ่
ไม่ทันค่ะ
ถ้าเรียก 8 track คุณพ่อทัน8
อ๋อ
track
ค่ะ
คุณปู่มีเครื่องเล่น8 track ในรถแล้วก็ใส่แบบ ใหญ่มากครับ
ค่ะ นั่นแหละก็ ใช่ค่ะของนิ้งช่วงนั้นถ้าเป็นฝั่งไทยก็จะเป็นกามิกาเซ่แต่ว่าก็ไม่ได้ติดตามขนาดนั้นคือฟังเพลงฟังเกือบทุกเพลงเลย
อืม
ถ้าจะติดตามจริงๆก็จะเป็นเกาหลีอะค่ะนิ้งเริ่มชอบเกาหลีมาตั้งแต่ประถมแล้วป .6
คือดนตรี ฟังเพลงทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเริ่มชอบติดตามก็คือ K-pop แหละ
ใช่ค่ะ
ของไทยของฝรั่งไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ค่ะช่วงนั้นไม่ค่อยได้ฟังเพลงสากลเลยค่ะ
สากลนี่ความหมายนี่ก็คือเพลงฝรั่งเพลงภาษาอังกฤษ
สากลคือเป็นเพลงภาษาอังกฤษใช่ค่ะจะไม่ได้ฟังเลย
ก็ฟังตอนอย่างว่าตอนนั้นมัน
คือ
K-pop
ใช่มันมาแรงมากจะว่าไม่ได้ฟังเลยก็ไม่ใช่แต่ว่ามันไม่มีอะไรที่จำได้เลยว่าตอนนั้นฟังอะไรอะค่ะ
มาก แล้ว K-pop ก็คือที่เริ่มจำได้ที่ เริ่มคลั่งไคล้ก็คือ K-pop วงอะไร
ถ้าวงแรกเลยก็คือดงบังค่ะดงบังชิงกิ
ดงบังชิงกิ
ค่ะอันนี้เป็นวงแรกที่ทำให้มาสนใจ K-pop จริงๆ
อืม
หลังจากนั้นก็แบบว่ารู้จักทุกวงดูทุกวงเพราะว่าสมัยก่อนก็จะดู ช่องในทีวีอะค่ะ
ช่องอะไรนะตอนนู้นที่
อันนี้ก็เราก็พูดชื่อช่องได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ยุคนู้น น่าจะได้ ฮะถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราตัดทิ้ง
<laughs>
ครับ
ตอนนั้นเป็นช่อง True Music อะค่ะ
True Music ทุกวันนี้ยังมีอยู่ไหมอะ
ไม่รู้เลยค่ะนิ้งก็ไม่ได้ดูทีวีมาหลายปีแล้วค่ะ
ไม่ เราจะอยู่บนออนไลน์กันโอเค
ค่ะนั่นแหละค่ะตอนนั้นก็คือรู้จักจากการที่นั่งดูช่องนี้
อืม
ตอนช่วงหัวค่ำอย่างเงี้ยจะเป็นช่วง K-pop แล้วก็ดูว่าเออมีวงอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้จักหลายๆวงฟังที่เป็นเพลงหลักเพลง title
อืม
ของแต่ละวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าตอนที่ชอบตรงมันก็คือชอบมากแต่ไม่ได้มากถึงขั้นที่ว่า เขาเรียกว่าไงเรียกตัวเองว่าเป็นแฟนคลับวงนั้นขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบเพลง คุณพ่อจำไม่ได้แล้วดงบังถือว่าเป็นบอยแบนด์ของเกาหลีที่หล่อไหม
ก็หล่อนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จมาก
หล่อล่ำ smart smart
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ความสามารถก็แบบ โอเคมากด้วยเพราะว่าเสียงดีอะไรเต้น
แล้วก็
ด้วยความเกาหลีด้วยแหละค่ะเขาก็ฝึกเด็กของเขาดี
ตามมาก็จะเป็นซูเปอร์จูเนียร์
ใช่ค่ะซูเปอร์จูเนียร์แล้วก็ค่ายเดียวกันอะไรแบบเนี้ยค่ะ นั่นแหละแต่ที่นิ้งมาเป็นแฟนคลับจริงๆก็จะเป็น BIG BANG
เย่
ค่ะ
คุณพ่อก็โดนไปด้วยบิ๊กแบง
ค่ะนั่นแหละพอรู้สึกว่าเพลงแบบถูกใจเพลงถูกใจด้วยแล้วตอนนั้นก็หน้าตานักร้องก็ถูกใจด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ด้วย
อืม ลูกสาวชอบใครในบิ๊กแบง
อ่า ใช้คำว่าเมนเขาจะเรียกกันว่าเป็นเมนใครในวงนิ้งเมนซึงลีอะค่ะ
อ่า เมนซึงลี
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็แบบว่าไม่ชอบแล้วเพราะว่าซึงลีก็มีข่าวเรื่องแบบคดี
ไม่ดีเมื่อ3-4 ปีที่แล้วใช่ไหม
ไม่
ไม่ถึงใช่ไหม
ถึงไม่ถึงค่ะน่าจะประมาณ2 ปี
2 ปี
ค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นที่จะแบบว่า เกลียดแอนตี้หรือสาปแช่งอะไรกันขนาดนั้น
และคดีเขาเรียบร้อยหรือยัง
นิ้งไม่ได้ตามเท่าไหร่ค่ะแต่เท่าที่ ล่าสุดเท่าที่รู้อันนี้ถ้าผิดพลาดต้องขออภัยจริงๆนะคะแต่ว่าไม่ชัวร์แต่เท่าที่เห็นคือเขาบอกกันว่า ยกฟ้องหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่าไม่มีหลักฐานนะคะ
อ่า โอเคคล้ายๆซีรีส์เกาหลี
ก็คือแบบตอนนี้ก็คือเป็นผู้บริสุทธิ์ ค่ะ
แต่ว่ามลทินข่าวอันนั้นก็
มันก็เสียหายไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
แล้ววงก็ถือว่า
คือตัววงไม่เท่าไหร่อะค่ะแต่ว่าซึงลีก็ออกจากวงมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งคงจะไม่มีทางกลับไปร่วมวงกันอยู่แล้วล่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่คดีที่ยกฟ้องก็มันเป็นคดีของเรื่องค้ามนุษย์อะไรอย่างงี้นะคะแต่ก็ยังมีคดีเรื่องไปเล่นการพนันที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยมีรายละเอียดยิบย่อยอีกเยอะ
อืม ช่างมัน
ใช่ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับเรา
ใช่
ของคุณพ่อก็ท่านในบิ๊กแบงคุณพ่อก็ลูกสาวทราบอยู่แล้วคุณพ่อชอบ
ชอบใครอะคะ
ท็อปไง
อะไรคะจำไม่ได้
เออท็อป
อ๋อค่ะ
คุณพ่อชอบท็อปเพราะว่าเขาเสียงเขาเข้มเข้มเหมือนคุณพ่อ
อ๋อ <laughs> เหรอคะ
เออเสียงอ้อมร้อนว่า
<laughs>
แล้วเขาก็
ค่ะ
เล่นหนังด้วย
อ๋อใช่ใช่ที่ตอนนั้นคุณพ่อมาดู
มี ชอบมากเรื่องอะไรนะ 71 into อะไรสักอย่าง
อะไรสักอย่างที่เป็นทหาร
ใช่ทหาร
ค่ะ
เป็นเรื่องของเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้โอเคเดี๋ยวจะเป็นเรื่องหนังซะอ่ะกลับมาเรื่องเพลงต่อ
ค่ะโอเค <laughs> อันนี้เพลงอ่ะอันนี้คือเป็นช่วงที่เริ่มโตขึ้นมาหน่อยช่วงวัยรุ่น
อืม
ต่อไปจะเป็นช่วง เป็นแบบเริ่มเป็นผู้ใหญ่ช่วงเป็นผู้ใหญ่และอ่ะ
อืม อืม
ของคุณพ่อคือ
คุณพ่อเนี่ยพอยุค 80 เนี่ย ต้องบอกว่า 80 จริงๆ เพราะว่า 80 เนี่ยคุณพ่อไปที่อเมริกาแล้วไปเรียน high school
ค่ะ
ก็ต้องถือว่าอะไรนะมัธยมปลาย
ค่ะ
ไปก็ตอนนั้น ไป Times Square ปึ้งก็เจอ ยุคนั้นเนี่ยที่ Times Square ที่นิวยอร์กนิวยอร์กเนี่ย เขาต้องแบก วิทยุไง
ค่ะ
ไม่ว่าจะผิวสีอะไรแบกวิทยุแล้วก็ที่ได้ยินตอนนั้นก็คือตึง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  ตึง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 
อืม
Another One Bite the Dust ของ Queen
ค่ะควีน
อ่า นั่นแหละ
อ่ะ นิ้งไม่นิ้งเพิ่งนึกได้ว่าของช่วงมัธยมต้นของนิ้งอ่ะก็มีวงควีนเนี่ยแหละ
ก็ดังด้วยใช่ไหม
ใช่คือเขานิ้งอ่ะเล่นเกม
<coughs>
Guitar Hero
โอ้ ยุคนั้นดังมาก
ใช่ค่ะนิ้งเล่นเกม Guitar Hero แล้วก็นิ้งอ่ะชอบเพลง Killer Queen ของวง Queen มาก
อ๋อโอเคครับ
ทำให้มาชอบวง Queen แล้วก็เออจะมีช่วงหนึ่งที่จะเป็นเขาเรียกว่าไง emo phase ของนิ้งอะค่ะที่จะฟังแต่เพลงร็อก
อ่า อ่า
ใช่ก็จะแต่ว่าอันนั้นก็จะเป็นแค่ช่วงสั้นๆอยู่ประมาณปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าอิทธิพลของวง Queen ของ Killer Queen ก็เลยชอบหลงไหลทีเดียวเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือชอบแบบ ชอบวง Queen มากเลยอะค่ะตอนนั้นฟังเพลงเดียวแล้วก็ไปฟังทุกเพลงเลย
ชอบวง Queen ตรงไหน
อืมนิ้งแค่รู้สึกว่าดนตรีเขามันติดหูมันเป็นเอกลักษณ์ไม่รู้นิ้งไม่รู้จะอธิบายยังไงดีอะค่ะแต่
แต่ว่ารวมเคมีทุกอย่างที่ออกมาเป็นวง Queen เนี่ย
ค่ะ
ไม่แน่ใจ Queen มี S หรือเปล่านะครับมีหรือเปล่าไม่รู้
ค่ะ ไม่มีมั้งคะหรือเปล่าหรือมี Queen ไม่มีหรือเปล่า
ไม่มี
อืมเอาไว้
โอเคครับเช็คแล้ว Google Queen ไม่มี S
อ่าฮะ
มีหนึ่ง Queen
ค่ะ
เป็นซิงกูซิงอะไรจ้ะมี Queen เดียว
<laughs> ค่ะ
อ่ะต่อ
นั่นแหละค่ะก็คือรู้สึกว่าดนตรีเขาฟังแล้วชอบทุกเพลงเลยมีแบบเพลงอื่นๆที่ไม่ใช่เขาเรียกว่าไงไม่ใช่เพลงที่คนทั่วไปจะรู้จักคือคนจะรู้จักวง Queen เยอะๆก็เป็น Bohemian Rhapsody
ยุคต้นๆของเขา
ใช่ค่ะ We Will Rock You
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ We Are the Champion อันนี้ก็จะเป็นเพลงที่แบบดังมากๆแต่นิ้งก็จะไปชอบเพลงรองๆอย่าง
อืม
ชื่อเพลงอะไรนะ You Are My Best Friend
อืม
Under Pressure Killer Queen อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Killer Queen อืม
Under Pressure ที่ร้องกับเดวิดโบวีอะไรอย่างนั้นค่ะก็จะชอบชอบมากตอนนั้นก็ไล่ฟังทุกเพลงเลย
อืม ก็อย่างกรณีของ Under Pressure ก็มากลายมาเป็นไอ้นี่ไง Ice Ice Baby ตึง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 
Ice Ice Baby อ๋ออ๋ออ๋อ ใช่ใช่ ค่ะ
Ice Ice
<laughs>
นั่นคือ
ค่ะบีทตรงนี้จังหวะตรงนี้นี่คือเอาไปใช้กันเยอะมากๆเลยค่ะเพราะ
ไม่น่าเชื่อนะ
ใช่
สุดยอดเป็นอัจฉริยะมากๆเลย
ค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องการ เรียบเรียงการประพันธ์แต่งเพลงของ Freddie Mercury
ค่ะ
แล้วก็สุดยอดกีตาร์ที่โลกนี้มีกีตาร์ตัวเดียวที่เสียงนี้
ค่ะ
ของ Brian May
ค่ะ
นั่นคือเสน่ห์ของเขา มีกัน4คน4 Queen
<laughs> ค่ะ
ก็โอเค
โอเคอันนี้คือเมื่อกี้พูดเรื่องควีนยาวมากของคุณพ่อช่วงผู้ใหญ่ใช่ไหมมีวงควีนมี
ก็เพราะอย่างที่เมื่อกี้เราอะไรอ่ะ เพราะ Another One Bites the Dust
อ่าค่ะ
แล้วก็พออยู่ที่อเมริกาช่วงต้นๆก็จะชอบร็อกเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็คุณพ่อจะย้อนกลับไปหาฟังทุกซื้อหมดเลยตอนนั้นยังเป็นแผ่นเสียง
ค่ะ
ของ Led Zeppelin
โอ้
ชอบมาก Led Zeppelin
ที่คุณพ่อชอบให้นิ้งเปิด <laughs> ค่ะ
ใช่ หลงไหล Led Zeppelin มากเลยนะตอนที่คุณพ่อเรียน
ค่ะ
high school แล้วก็เรียน ตอนปีแรกๆของมหาลัยยังชอบ Led Zeppelin ทุกวันนี้ก็ยังชอบอยู่
ค่ะ
ถึงแม้ว่ายุคนั้นเนี่ยจะไม่ทันเพราะว่า Led Zeppelin เขาดังในยุค 70
ค่ะ
คุณพ่อมาฟังตอน 80 แล้วแต่ก็ยังถือว่าเป็น วงดนตรีครูบาอาจารย์
ค่ะ
แล้วก็ รู้สึกไหมว่า ตั้งแต่โตมาตั้งแต่เล็กจนถึงปัจจุบันเนี่ยวงการเพลงเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหม
เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะทั้ง ดนตรีแนวเพลง โอ้
อย่างนี้ดีกว่าคำถามใหม่
<laughs> ค่ะ
สไตล์การฟังเพลงของลูกสาวเปลี่ยนไปไหม
ของนิ้งเองอะคะเปลี่ยนนะคะ
จากยังไงไปยังไงเล่าให้คุณพ่อฟัง
ถ้าเอาแบบที่ชัดๆเลยอย่างสมมุติเพลงเกาหลีเนี่ยแต่ก่อนจะฟังทุกวง แล้วก็เพลงสากลน่ะจะฟังแค่ วงที่ชอบอย่างที่บอกว่า Queen อย่างเงี้ยค่ะฟังแค่นั้นแต่ตอนเนี้ยเปลี่ยนเป็นว่าวงเกาของเพลงเกาหลีฟังแต่วงที่ชอบ
อืม อืม
ส่วนเพลงสากลนะฟังทุกวงเลยนิ้งฟังช่วงนี้ตั้งแต่นิ้งเข้ามหาลัยอะค่ะก่อนจะเข้ามหาลัยแป๊บนึงนิ้งฟังเพลงเยอะมากเยอะจนนิ้งจำไม่ได้แล้วว่านิ้งฟังอะไรไปแล้วบ้างนิ้งรู้จักใครบ้างก็ไม่รู้แบบศิลปินนะคะ
และส่วนใหญ่ฟังที่ไหนลูก
ถ้าเป็นแต่ก่อนก็จะเหมือนเปิด YouTube แล้วก็ให้มัน run ไปเองอะค่ะ autoplay อะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันก็
อืม
ส่วนใหญ่มันก็จะ run ตามสิ่งที่เราเคยฟังมาก่อนหรือ
AI ของ YouTube จะพยายามจัดให้ตรง
ใช่ค่ะ
รสนิยมของเรา
ใช่ใช่แต่ว่ายุคนั้นมันก็ไม่ได้ดีเท่าทุกวันนี้อะนะคะแต่ว่าก็เจอจากการหาใน
อืม อืม
YouTube เนี่ยแหละค่ะบางทีก็คลิกต่อไปเรื่อยๆ
อืม
ประมาณนี้แต่ว่าถ้าทุกวันนี้ก็จะฟังใน Spotify เป็นหลักค่ะ
ไม่ใช่ Apple Music
ไม่ใช้ค่ะ
ไม่ใช่จู
ไม่
ไม่จูกดี
ไม่
ก้าฮะค่ายเดียวเลย
ไม่
Spotify
ใช่ค่ะเพราะรู้สึกว่าการ curate เพลงของ Spotify ถูกใจ
แล้วพอดแคสต์ของเราที่ไปอยู่บน คลื่นอื่นเพราะพอดแคสต์ของเรามีอยู่ทั้งหมดเลยนะ
ค่ะ
เขาจะแบนเราไหม <laughs> ไม่ผมไม่แบนเราเนาะ
<laughs> ไม่ค่ะนี่เราพูดความจริง
<laughs> โอเคก็คือฟังเพลงส่วนใหญ่จาก
<laughs> ค่ะ
Spotify
ใช่ค่ะ
แล้วก็ฟังส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือฟังเพลงสากล
ใช่ค่ะแล้วก็แนวเพลงที่ชอบเนี่ยจะชอบแนว เขาเรียกว่าไง alternative rock บอกไม่ถูกอะค่ะเพลงแบบเป็นวง band เป็นเสียงเครื่องดนตรีจริงๆอย่างเงี้ยค่ะจะชอบ
อืมอืม
คือเกาหลีเกาหลีก็ชอบอยู่แล้วแหละแต่ว่าอย่างที่บอกว่าฟังแค่วงที่ชอบ
อืม
ค่ะแต่ถ้าเป็นสากลที่ฟังได้เรื่อยๆฟังเวลาทำงานเงี้ยจะชอบฟัง band แล้วก็นิ้งรู้สึกว่าตัวเองจะติดอะไรที่มันออก แจ๊สแจ๊สนิดนึงอะค่ะ คือไม่ใช่เป็นเพลงแจ๊สไปเลย
อืม
แต่ว่าฟังแล้วจะรู้สึกว่ามัน inspire มาจากแจ๊ส
อืม
อย่างเช่นมีเสียงแซกหรือว่ามีทำนองเขาเรียกว่าไงอะแบบ ฟังแล้วมันจะฟังออกว่าเอออันเนี้ยมันมาจากแจ๊สอะ
อย่าลงลึกเรื่องแจ๊สมากนะเพราะว่าเดี๋ยวเทพแจ๊สจะมาบอก
<laughs> นั่นแหละอะไรประมาณนั้นแค่รู้สึกว่าแค่รู้สึกชอบฟังเสียงแซก
<laughs> ครับ ฮะเพราะเดี๋ยวเทพแจ๊สจะมาคอมเมนต์เอ้ย ถ้าไม่นะครับก็อันนี้เราคุยกันกลางๆตามประสาคนฟัง
ใช่คืออันนี้คือก็ไม่ได้รู้เรื่องดนตรีอะไรมากค่ะแต่ว่าก็จากที่แบบความคิดตัวเองว่าเออมันประมาณนี้
ใช่ใช่ครับ เป็นอารมณ์ในการฟังเพลงล้วนๆ
ใช่ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับในเรื่องความรู้ดนตรีไม่
ไม่ ไม่เกี่ยวกับความรู้
เกี่ยววิชาการเราไม่ยุ่ง
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
คุณพ่อเนี่ยส่วนตัวคุณพ่อชอบฟังเพลงทุกแนวเลย
ค่ะ
เออ เคยที่ฟังไม่ได้เลยคือออเปร่า
อืมค่ะ
โอเปร่าเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าพอมาเริ่มมีอายุขึ้นมาหน่อย ก็รู้สึกว่าถ้าบางอารมณ์บางช่วงเนี่ย ฟังโอเปร่าแล้วเท่ดี
ค่ะ
เท่นี่คือไม่ได้เปิดแล้วให้คนอื่นรอบข้าง เห็นว่าเราฟังโอเปร่านะแต่มีความรู้สึกว่าเอ้ยพอฟังโอเปร่าแล้ว
ค่ะ
ได้อีกบรรยากาศหนึ่ง
ค่ะ
ได้ สมาธิในการทำงาน
ค่ะ
นะสงสัยจะเป็นแรงบันดาลใจเคยดูหนังเรื่องอะไรนะจำไม่ได้และเห็นถ้าจำไม่ผิด จำไม่ได้ละ
ค่ะ
แล้วรู้สึกว่าโอ๊ยพอฟังเพลงโอเปร่า <coughs> บางช่วงขณะทำงานเนี่ย สร้าง สมาธิในการทำงาน
ค่ะ
ก็จะชอบฟังทุกแนว
ค่ะ
อยู่ที่ขึ้นอยู่กับว่าณเวลานั้นอารมณ์ไหน
ใช่แต่จริงๆนิ้งก็เป็นคนที่ฟังทุกแนวฟังไปเรื่อยเหมือนกันค่ะยิ่งช่วงนี้นิ้งสากลที่เป็นภาษาอังกฤษนิ้งก็ไม่ค่อยได้ฟังแบบ เออไม่ค่อยได้หาฟังแล้วเพราะรู้สึกว่าฟังแล้วมันก็เหมือนเหมือนกันหมด
อืม
ก็เพลงญี่ปุ่นก็ฟังเพลงญี่ปุ่นก็ฟังมาพักนึงแล้วเหมือนกันค่ะเพลงญี่ปุ่นเพลงเยอรมันเพลง
อืม
รัสเซียอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเจออันไหนฟังได้ก็ฟังหมด อันนี้คืออะไรอะ
จะมีเพลงที่เขาชอบแซวว่าเป็นเพลง มนุษย์ต่างดาวอะไรอย่างเงี้ยจำชื่อวงไม่ได้ละก็จะแต่งตัวประหลาดๆแปลกๆแต่ก็น่ารักดี
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
คราวนี้เดี๋ยว มาโดยสรุปดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยว EP ตอนนี้ EP นี้ตอนนี้จะ3 ชั่วโมง
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กก็คือฟังทุกแนวอยู่แล้วเริ่มจากธรรมชาติก็คือต้องฟังเพลงป๊อปก่อน
ค่ะ ค่ะ
เพลงป๊อปของแต่ละยุคแต่ละสมัยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เริ่มมาหลงไหล เพลงแจ๊ส เพลงคลาสสิกเบโธเฟนโมซาร์ท
ค่ะ
โตมาก็เริ่มฟังแนวนี้ หลังจากที่เด็กๆเพลงอะไรวุ้ย
ค่ะ
อย่างที่บอกคือโอเปร่าก็ฟัง ก็ปัจจุบันก็ฟังทุกแนว
ค่ะ
ชอบทุกแนวดนตรี
เออแต่
ขึ้นอยู่กับเวลาขึ้นอยู่กับ
ใช่ใช่
ช่วงอารมณ์นั้นอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าคุณพ่อง่วงแล้วต้องขับรถเนี่ย
ก็จะไม่มาฟังแจ๊สอะไรอย่างนี้
ก็ Limp Bizkit เลยลูก
<laughs>
Linkin Park มาเลยนะครับ
ค่ะ
ต้องแนวแบบตุ๊กๆเพื่อให้ตื่นแล้วก็ความเร็ว160กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ถึง
ค่ะ <laughs> เออก็น่าจะ feel เดียวกันค่ะของนิ้งถ้าง่วงก็จะฟัง EDM Electronic
อ่า
House อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เวลาเดินจะชอบฟังเพลงเร็วๆเวลาเดินแบบสกายวอล์กรถไฟฟ้าอะไรแบบเนี้ยค่ะ
หมายถึงว่าเดิน
จะชอบฟังพวกนี้ไปแล้วก็เดินเร็วตามจังหวะเพลงไม่มีใครรู้หรอกว่าเราเดินตามจังหวะเพลงแต่ว่านิ้งนี่ก็จะเดินแบบตึกตึกตึกอยู่ในหัว ค่ะอะไรแบบนี้ขึ้นอยู่กับอารมณ์จริงๆนั่นแหละ
คือจริงๆตอนแรกถ้า ตอน EP เนี้ยไม่ยาวจะคุยเรื่องที่ตอนนี้ เป็นที่นิยมกันมากคือเรื่อง Auto-Tune
อ๋อ
แต่ถ้าคุยเรื่องนี้คง3ชั่วโมงจบ
ค่ะ เก็บไว้ EP หน้าไงคะเรื่อง
นะ
Auto-Tune ได้อีก
เรื่อง Auto-Tune อีก
EP หนึ่งเลย <laughs> ใช่ค่ะ
EP หนึ่งนะ โอเค
ถ้างั้นตอนหน้าก็จะเป็นเรื่องความคิดเห็นของเราที่มีกับ Auto-Tune ใช่ไหมคะ
หรือเปล่าครับก็ลองคอมเมนต์มานะครับว่าอยากฟังให้เราคุณพ่อคุณลูกได้คุยกันเรื่อง
<laughs> ค่ะ
Auto-Tune การร้องเพลงโดยใช้เครื่องช่วยของศิลปิน ปัจจุบันหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ก็สำหรับ ตอนนี้ EP นี้จบเลยไหม
จบเลยค่ะก่อนจะยาวไปมากกว่านี้
โอเค เอาละปิดรายการเลยลูก
ค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะก็อยากจะขอขอบคุณผู้ฟังทุกๆท่านอย่างเช่นเคยนะคะที่ยังคอยฟังกันอยู่ค่ะแล้วก็ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดค่ะ
ขอบคุณมากๆครับที่คอมเมนต์หลังไมค์มาเพราะว่า หลายท่านไม่กล้าหน้าไมค์
ค่ะ
ก็เลยจะมี inbox คอมเมนต์มาให้ทราบว่า อยากฟังเราสองคนคุยกันเรื่องอะไรนะครับก็ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆที่แสดงความคิดเห็นมาครับ สำหรับรายการพ่อลูก
กะหนู กัน <laughs> ลืม <laughs> เอาใหม่เอาใหม่
ไม่เป็นไรอันนี้ blooper ดี
ไม่
ก็สำหรับรายการพ่อลูกกะหนู
กะนิ้ง
วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่
ค่ะ
EP หน้าตอนหน้าครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ